ครับผมกสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็ผ่านไปนะครับ ตัวเลขงวดนี้ ไม่ถูก นะไม่ถูกเพราะว่าตัดตัวเลข ผมตัดตัวเลขไม่ถูกตัดผิดนะครับ ไปเลือกเอา9แต้ม นะเพราะว่าเอาแต้มชนแต้มบนแต้ม2ตัวบนมันชน นะครับก็ต้องขออภัยแต่เขาออกแค่7แต้ม ให้63มันไปออก52คนละเรื่อง ได้แค่เสียวซึ่งนะ หลัก10ผมตัดเลข5ออก นะครับ อันนี้ผมตัดผิดยอมรับว่าตัดผิด หลัก10ผมตัดเลข5ออกนี่หลัก10ทั้งหมด3สูตรแต่ตัวชนกันเยอะที่สุดก็เป็นเลข6นะครับอันนี้เป็นเด่น 10หน่วย8 4 5นะครับก็เลือกเอาที่เลข8กับเลข6นะมันมี3ตัว4ตัว แต่ไม่มานะตัวที่มาก็คือเลข5นะหลัก10แล้วก็เด่น10หน่วยก็มาเลข5แต่ว่าผมเลือกเอา6กับ8แล้วก็เลือกเอาเป็น9แต้มมันก็เลยผิดนะครับ อันนี้เป็น3ตัวก็เป็น4 6 3 5 6 3ไปนู่นนะครับ ต้องขออภัย4ชุดบนล่างนะครับ ก็ไอชุดนี้นะ นี่เห็นไหม หลัก10ตัด5ตัด5 8 4 5ตัด5อีกมันมานะครับ แล้วอันนี้เป็น4ชุดบนล่างนะครับ ก็คือไอชุดนี้นะ ตอนที่ผมลงให้ผมจะย้ำเสมอว่า นะครับ อาจจะไม่มาตรงแต่เขาจะไม่ห่างนะครับอยู่นี่แหละแต่เราจะเลือกคู่ไหนมาตัดแค่นั้นนะเดี๋ยวก็จะลงให้อยู่เหมือนเดิมนะ4ชุดบนล่าง อันนี้เป็น2ตัวล่างก็ได้แค่เสียว อันนี้เป็นคู่ชุดเล็กเบิ้ลเล็กหาม2ตัวล่าง ไม่มานะ พวกนี้ อันนี้ก็ เป็นสรุปทั้งหมด อันนี้เป็นเลขบนนะครับ6 3 8 1แล้วก็8 6 2ตัวล่างก็ ไป2 1แต่ไม่มานะอันนี้4ชุดบนล่างก็เหมือนเดิมนะมันพลาดนะครับ มี4ชุดบนล่างผมจะเขียนไว้ให้ทุกใบทุกใบ แล้ว เจอชุดโครงสร้าง นะครับ ชุดโครงสร้างเน้นไปที่ตัวไหน เน้นไปที่เลข8เลข9เลข0ใช่ไหม เลข8เลข9เลข0นะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้า20นี่ ก็คือ1 2 3 4 5 6 7มันผมเขียนให้มันเป็น7ใช่ไหม7ทีนี้20ไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะบางท่านก็อาจจะไม่เห็นหรอกมันก็อาจจะ เพราะว่ามันต้องต่อมานี่ไงเพราะว่ามันเกี่ยวกับเลข0เด่นที่890ใช่ไหม ไอ้ชุดโครงสร้างที่ลงให้นะครับ20มาล่าง นะครับแต่นู่นไปเน้นไป21นะครับ ตัวที่เน้นให้ตอนแรก นะ ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยว นะครับคลิปนี้ก็เอาชุด โครงสร้างมาฝากเหมือนเดิมเห็นไหมตัวเด่น890นะครับผม ขึ้นหัวให้นะ มาดูชุดโครงสร้างของงวดที่จะถึงนะครับ โอ้โห โอเคน่าจะเห็นหมด นะแล้วก็แคปหน้าจอเอา นะครับ ซึ่ง เด่น งวดนี้นะครับ หลายท่านก็รู้แล้วล่ะนะครับ เด่นงวดนี้ก็คือเลข เดี๋ยวนะ ไหนเอาปากกาผม เด่น นะครับง่ายเลย เด่นงวดนี้ก็คือเลข6 7 8นะครับ เด่นนะ ตัวไหนที่ติด6 7 8ก็ดูไปตรงนั้นนะครับ ตรงกลับไม่รู้ นะครับอันนี้เป็นชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเด่นบน คิดว่าน่าจะมาบนนะแต่เข้ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละนะไอชุดโครงสร้าง งวดก่อนมาบนล่างอยู่งวดนี้มาเฉพาะล่างนะครับ งวดนี้ คาดว่า6 7 8นี่น่า จะติดบนนะครับ คาดว่านะ ส่วนตัวซึ่ง สูตรหลัก10สูตรเด่น ยังไม่ได้ดูนะครับว่าจะเด่นตัวไหนสุด ถ้านะเด่น6 7 8ก็เหมือนผมจะเขียนให้ทุกงวดนั่นแหละไอตัวไหนเป็นตัวเด่นสุด นะครับนี่ เด่น8 9 0แล้วก็มาเอาเลข8มา ที่มีเลข8มามีเลข9มามีเลข0มา แต่มันอันนี้ไงผมจัดเรียงไม่ดีมันก็เลยนี่8อยู่นี่ก็มี นะหรือ9อยู่นี่ก็มี 20อยู่นี่ก็มีเด่น0อย่างนี้นะ ซึ่งงวดที่แล้วนี่ มันเยอะจริงๆนะครับเด่น8 9 0นี่มันเยอะจริงๆเหลือเด่นไม่กี่ตัวเหลือที่ไม่เด่นไม่กี่ตัวเองนะ แต่งวดนี้นะครับ เด่น6 7 8จะได้อยู่15ชุดนะครับ15ชุดนี่ น่าลุ้นมากนะครับ เอาไว้นะบางท่านก็บอกโอ้ยเยอะขนาดนี้ มันยังไงมันก็ถูกทำยังไงมันก็ไม่ถูกหรอกครับถ้ามันจะไม่ถูก15ชุดนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงแล้ว นะพวกนี้ วันนี้มั่นใจ ก็ยังคงเป็นน่าจะเดินนะ ไอ ชุดโครงสร้างของเรานี่มันยังไม่หลุดมันยังไม่พลาด นะครับไอชุดโครงสร้างนี่ นะให้มองไปที่3ตัวนี้นะครับ6 7และ8ถ้า8ก็80 81 82 83 84ซึ่งมันไม่ถึง8558นะครับ ถึงแค่84ถ้า6มาก็ถึงแค่64 7มาก็ถึงแค่74นะ แล้ว นะครับ เหมือนเดิม จะดึงเลขตัวแทนไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือ ดึงเลขตัวแทนไว้ก่อนเด่นสุดนะครับ เด่นที่สุด และหรือนะ กัน ขึ้นแต้มลงแต้มไว้อีกนะครับ ก็คือ อันนี้ นะถ้า6 6 0 6 1เพราะว่า6 1เราเอาไว้ตรงกลางอยู่แล้ว6 1เพิ่มเป็น6 2 7 2แล้วก็ เป็น7 3ไปแล้วก็7 1นะครับ อันนี้ผมจะคัดเด่นขึ้นมาให้อีกนะครับ แต่เลข8448นี่เป็นเลขที่ออกยากพอสมควรนะ ก็ นะครับ จะเด่นอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ชุด นะครับ เด่นอยู่ที่8ชุด หรืออาจจะเป็น ก็คือถ้านะท่านใดมีทุนนะครับ 60ถึง64 70ถึง74 80ถึง84ผมมั่นใจนะครับว่าติดแน่นอนนะครับแต่มันจะมาตัวเด่นหรือไม่นะ ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็คงจะมีวิธีตัดวิธีคัด ของพี่น้องเองที่แม่นๆนะบางทีการตัดการคัดนี่แหละอย่างงวดที่แล้วเห็นไหมผมตัด5หลัก10ทิ้งหมด นะครับ ก็ น่าเสียใจน่าเสียดายนะครับ แต่งวดนี้นะครับ เด่น6 7 8เราก็ต้องไปดูอีกทีว่า เลขล่างเด่นอะไร บนเด่นอะไรอีกทีนึงนะครับ แต่อันนี้เบื้องต้นก็คือผมตัดให้แบบนี้ก็คือถ้า6มาก็60 61 62นะ62เป็นเลขคู่คู่หรืออาจจะเป็น64 63ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะมันยังพอมีเวลานะมีเวลาเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นเท่านั้นนะ คิดว่านะ เลขตัวแทนน่าจะมาแล้วล่ะ61 72 83นะและหรือมันก็อย่างงวดที่แล้วนี่ แทนที่จะเป็น21ใช่ไหม21ก็คือเลขพี่น้องเขาดันไปออก20ซะอย่างนั้น งวดนี้มันก็ เรามองไว้ที่61 72แล้วก็83นะครับ อาจจะ เพิ่มเป็นอาจเนี่ยเขาอาจจะไม่เป็น72ตามเป้าเราอาจจะเป็น73อย่างนี้ ออก52แล้วอาจจะเป็น62มันก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นเท่านั้นซึ่งนะครับ เราจะต้องมา ดูว่า เด่นบนตัวไหนเด่นล่างตัวไหนอีกทีหนึ่งเราถึงจะ มาแยกบนแยกล่างได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถ้าพี่น้องนี่แหละ อยู่ในเนี้ยในชุดโครงสร้างเนี่ยติดแน่นอนนะอย่างท่านอาจจะไปชอบ พวก8 7 6 7อะไรที่ไม่มีในนี้นะครับโอกาสมันก็มีแต่ว่ามันก็น้อยหน่อย นะครับ อย่างงวดที่แล้วนี่มันเป็นอะไรนี่มันมีเลข52ตัวเดิมด้วยนะนี่52กับ20 02นั่นแหละ52กับ20นะครับมันเป็นเลขตัวเดิมด้วยนี่52กับ20มันมีเลขตัวเดิมมาด้วยนะวันนี้ หรือใครจะตัดเลขเบิ้ล00 11 22 33 44นะไม่มี55 66 77 88 99เลขเบิ้ลไม่ถึงนะถ้าเบิ้ล จะมี00 11 22 33แล้วก็44ถ้าเลขตัวแทนก็จะมี94นี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็มี50นะครับ ถ้าจะเล่นเลขตัวแทนนะก็ดูว่า จะเด่น ไปที่ตัวไหนนะครับเด่นบนตัวไหนเด่นล่างตัวไหนอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขามาว่ากันนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอา โครงสร้างมาฝากแล้วก็คัดเด่นไว้ให้นะครับ15ชุด ตัด8ชุด นะครับนี่แหละถ้าลงแล้วผมตัดไปเลยตัดไว้ก่อนเลยนะครับซึ่งยังไงมันเป็นเลขอยู่ในใจ นะมันต้องมาสักงวดแหละไอเลขตัวแทนนี่ไม่มาหลายงวดแล้ว61 72 83นี่ นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาเปิดตำราก่อนว่าสูตรไหน ที่มันเดินนะครับเราก็จะนำมาใช้ต่อนะครับสูตรไหนที่มันเดินก็จะนำมาใช้ต่อ หรือ10บนนี่เห็นไหม10บน 10บนนี่3สูตร นะแต่มันเข้า2สูตรก็เข้าที่เลข5แต่ผมตัดเลข5อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิม อันนี้เป็นสูตรใหม่อันนี้เป็นสูตรที่พี่น้องให้มานะ แล้วก็เด่น10หน่วย8 4 5เห็นไหมผมดึงไป ผมไปเอา8 8 8แล้วก็6 6 6ตัด5ทิ้งเสีย ก็จบกันจบเกมนะครับ เดี๋ยวจะเอาหลัก10บนมาดูซิ นะหลัก10บน สูตรเอาสูตรที่เข้าก่อนเอา10บน2สูตรนี้ นะ บางทีเห็นไหมตัวชนเนี่ย ชน6ถึง3สูตรมันก็ยังไม่มาเลย มาตัวรอง ตัวรองแล้วเป็นตัวที่ผมตัดอีกต่างหาก นะครับตัวเด่นตัวนี้เราก็มาว่ากันนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ลาไปก่อนนะครับอันนี้ให้แคปหน้าจอนะครับซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ในนี้นะครับ โอกาสถูกสูง นะ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ